ข่าวด่วนล่าสุดซูเยเว่นักธุรกิจหญิงสาวกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยเสียชีวิตอย่างน่าสลดในบ้านวันเดียวกันพวกเราไม่เคยนับว่าแกเป็นคนของตระกูลซูเพียงโมโม่เท่านั้นที่เป็นลูกสาวของเราพวกเราต้องการจากแกมันมีค่าเหรอ
และที่สุดในโลก ซูเยเว่ มี แกคิดว่าสิ่งที่เรา
ฉันเกิดใหม่ ย้อนกลับมาเกิดในตอนเด็ก วันที่2หลังจากที่ตระกูลซูรับฉันมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจะบอกความจริงให้ก็ได้พวกเราไม่เคยนับว่าแกเป็นคนของตระกูลซูตระกูลซูของฉันมีลูกสาวแค่คนเดียวคือโมโม ส่วนแกน่ะเหรอฮ่าฮ่าฮ่าหังทำหาทมหั่งฮ่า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  บอกมานะว่าใช่แกไหมที่เอาแมลงสาบไปใส่ในเค้กของเสี่ยวโม่ คุณแม่คะแมลงสาบน่าจะคลานเข้าไปในเค้กเอง ไม่ใช่น้องสาวเป็นคนใส่ค่ะคุณแม่อย่าว่าน้องเลยนะคะเมื่อก่อนบ้านของเราก็อยู่กันดีๆนางซูเยเว่เพิ่งมาได้2 ปีให้บ้านเราวุ่นวายไปหมด
ก็ทำ
ไม่รู้ว่าที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ารู้อะไรเสงเครงมาบ้างถ้ารู้แบบนี้ไม่น่ารับมันกลับมาเลยถ้าแกยังไม่ยอมรับอีกก็ไปยืนสำนึกผิดซะ
ไปเรียนรู้
ในบ้านหลังนี้ไม่ว่าฉันจะพูดหรือทำอะไรพวกเขาก็ไม่มีวันเชื่อฉันไม่ต้องถามหรอกซูเยเว่ไม่มีทางยอมรับแน่ได้หนูยอมรับข้าแมลงสาบในเค้กของซูโม่เป็นฝีมือหนูเองแกยอมรับแล้วนะไงซะไม่ว่าซูโม่จะพูดอะไรพวกคุณก็เชื่อก็แค่ทำตามใจพวกคุณนี่คือท่าทีของแกเหรอชาติที่แล้วเธอทุ่มเททุกอย่างเพื่อตระกูลซู
ยัง งั้นฉัน แต่กลับ
ต้องมาตายอย่างน่าสลดเกิดใหม่ชาตินี้ฉันจะไม่ซ้ำรอยเดิมเด็ดขาดไปยืนสำนึกผิดข้าวเย็นวันนี้ก็ไม่ต้องกิน วันนี้แม่จะต้องดัดนิสัยเสียๆของแกให้ได้ คุณแม่คะถ้าน้องเยเว่ไม่กินข้าวจะหิวนะคะ โอ้ยยังไงก็เสี่ยวโม่ของเรารู้ความที่สุด ยังไม่รีบขอบคุณเสี่ยวโม่อีก ฉันจะขอบคุณเขาอย่างสาสมเลย น้องเยเว่เธอโอย เสี่ยวโม่ ไม่นึกเลยว่าฉันซูเยเว่อุตส่าห์ได้เป็นมหาเศรษฐีของโลกต้องมาตายอนาถของครอบครัวอักตันยูต้องมาเริ่มต้นใหม่หมด
กลับ ด้วยน้ำมือ
มีเรื่องต้องทำเยอะแยะแต่ว่าฉันยังเด็กเกินไป ดังนั้นขั้นแรกต้องหาผู้ปกครองก่อน เอาคนนี้แหละ หนูน้อย หนูจำคนผิดหรือเปล่า คุณลุงคนจรจัดอยากรวยไหมคะหา งั้นตอนนี้ฉันก็เป็นพ่อของหนูแล้วสิโนโนโน ฉันคือเจ้านายของคุณ ต่อไปนี้ฉันจะเรียกคุณว่าเสี่ยวจิ๋วจิ๋วเด็กอย่างหนูจะมีเงินมาเป็นเจ้านายได้ยังไง ตอนนี้ยังไม่มีแต่เดี๋ยวก็จะมีแล้ว จะไปไหน ไปหาเงิน เสี่ยวโม่อย่าร้องนะลูก นางซูเยเว่นั่นมันก็แค่เด็กไม่มีการอบรม กลับมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักกฎระเบียบอะไรเลย สมแล้วที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นางซูเยว่นี่มันตัวหายนะจริงทั้งโง่ทั้งทึมยังไงก็โม่โม่ของบ้านเราดีที่สุดพร้อมดวงแห่งโชคลาภโทรหาเด็กเปรตนั่นเดี๋ยวนี้
จริง เกิดมา หยุดพูดอะไรไร้สาระ
ให้มันรีบไสหัวกลับมาดูสิว่าฉันจะจัดการมันยังไงโม่โม่ไม่ร้องนะลูกพี่ใหญ่โทรให้นางซูเยเว่ไสหัวกลับมาเอง
เดี๋ยว
หมายเลขที่ท่านเรียกกำลังติดสาย กรุณาโทรใหม่อีกครั้งมันกล้าวางสายฉัน อะไรนะยังกล้าวางสายอีกเหรอ ถึงเวลาต้องสั่งสอนมันอย่างจริงจังแล้ว อากาศบ้าๆนี่นับวันยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ เยเว่คุณจะหาเงินยังไงเหรอ คลื่นความเย็นกำลังจะมาเราไปซื้อถ่านกัน เฮ้ อย่าขยับสิ เดี๋ยวถ่านของฉันก็แตกหมดพอดี นี่ลุงเปิดร้านค้าขายไม่ให้ลูกค้าเลือกของ จะทำมาค้าขายได้ยังไง เจ๊ขายยังไง กิโลละ1 หยวน ขายขั้นต่ำ10 กิโล ไปปล้นเขากินง่ายกว่าไหม จะมาขายถ่านทำไม ไม่ซื้อก็ไป ในโกดังของคุณมีเท่าไหร่ฉันเอาหมด เอาหมดเลยเหรอ ของฉันมีตั้ง100,000 กิโลนะ ใช่ค่ะเอาหมดรูดบัตร 55เดินทางดีๆนะครับ ถ่านเยอะเกินไปแล้ว เราเลือกซื้อมาหน่อยเดียวก็พอนี่นา มีแต่เด็กเท่านั้นที่ต้องเลือก ถ่านทั้งหมดในเมืองเจียงเฉิง ฉันจะเอาทั้งหมดเอาหมด นางซูเยเว่นี่นับวันยิ่งเอาใหญ่ กล้าไม่กลับบ้านตั้ง2 วันไม่กลับก็ดี นางเด็กนั่นอยู่บ้าน มีแต่จะทำให้เราโมโหก็แค่การหนีออกจากบ้านของมันผลเสียต่อชื่อเสียงของตระกูลซู
กลัวว่า จะส่ง
พ่อครับเด็กกะโปโลคนเดียว จะหนีไปไหนได้ นางน้องเลวคนนี้ก็แค่อยากให้พวกเราไปง้อ ถ้ามันได้ใจขึ้นมาจริงๆ ต่อไปคงไม่เหิมเกริมกว่านี้เหรอ ง้อมันเหรอฝันไปเถอะ มันไม่มีเงินติดตัวสักหยวน รอดูสิว่ามันจะทนได้กี่พอมันกลับมาก็ให้ขังเดี่ยวเลย
วัน
ไอ้พวกไม่มีหัวนอนปลายเท้า คุณแม่อย่าโกรธเลยนะคะ น้องเยเว่ไม่รู้จักความ พอกลับมาแล้วโมโมจะสอนให้เขาเป็นเด็กดีเองค่ะ มันทำกับลูกแบบนี้ ลูกยังจะพูดแทนมันอีกโมโม่เป็นเด็กจิตใจดีจริงๆมากินกับข้าวเร็ว มา คุณนอนนี่นะ เฮ้อ ฉันตัวคนเดียวหาที่นอนตรงไหนก็ได้ ประกาศถึงประชาชนทุกท่านคลื่นความเย็นกำลังจะมาถึงพรุ่งนี้ทั้งเมืองจะเข้าสู่ฤดูหนาวในคืนเดียวทุกท่านเตรียมมาตรการป้องกันความหนาวเย็นไม่จำเป็นโปรดงดออกจากบ้าน
ขอให้ หากไม่จำ
คลื่นความเย็นมาจริงๆด้วยไปเถอะรีบตามมา พอขายถ่านได้เราก็จะมีเงินเป็น10 ล้านแล้วไปเถอะรีบตามมาเดี๋ยวสิรอด้วย ของยังเก็บไม่เสร็จเลย โอ้ย ทำไมมันเย็นๆ หา ทำไมพื้นมันเย็นลงกระทันหันแบบนี้ประกาศถึงประชาชนทุกคลื่นความเย็นกำลังจะมาถึงพรุ่งนี้ทั้งเมืองจะเข้าสู่ฤดูหนาวในคืนทุกท่านเตรียมมาตรการป้องกันความหนาวเย็นงดออกจากบ้านหน้าร้อนจะมีคลื่นความเย็นได้ยังไง
ล่ะ ท่าน ขอให้เดียว หากไม่จำเป็นโปรด
เป็นคลื่นความเย็นจริงๆด้วย
ไปเร็ว
รีบไปซื้อถ่านเร็ว เฮ้เฮโอยเจ้านายพวกคุณมาแล้ว คราวที่แล้วพวกคุณซื้อถ่านไปเยอะมาก ขายให้ผมบ้างได้ไหม ส่วนราคาเพิ่มจากราคาเดิมอีกเท่าตัวก็ได้2 เท่าเหรอ คิดว่าพวกเราไม่รู้ราคาตลาดตอนนี้หรือไงนี่ไม่ใช่ว่ากลัวพวกคุณจะใช้ไม่หมด
ไง
มันจะชื้นเกินไปนะ455พวกเราขายให้คุณได้นะ จริงๆเหรอเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวผมจ่ายเงินตอนนี้เลยเท่า55
2
10เท่าไม่งั้นก็ไม่ต้องคุยกัน10 เท่า คุณยังมีกำไร ตอนนี้ถ่านทั้งหมดในเจียงเฉิงอยู่ในมือฉันตลาดนี้ฉันเป็นคนคุม10
ตลาด
เท่า โทษเอ๋ย10 เท่าก็10 เท่า เสี่ยวจิ๋วจิ๋วรีบเก็บเงินได้เลย ไปร้านต่อไป ไม่มีเหรอเจียงเฉิงใหญ่ขนาดนี้ไม่มีถ่านสักก้อนเลยเหรอจริงเมื่อ2
ไม่มีจริง
วันก่อนผู้หญิงคนหนึ่งซื้อถ่านไปหมดแล้ว
มีเด็ก
ฉันก็อยากซื้อเหมือนกันตอนนี้เด็กผู้หญิงเหรอฉันไม่สนว่าเป็นใคร วันนี้ถ้าแกไม่เอาถ่านออกมาฉันจะพังร้านของแกซะพี่ใหญ่ ฉันตัดสินใจเองไม่ได้นี่นาแกตัดสินใจเองไม่ได้แล้วจะให้ไปคุยกับใครไปคุยกับใคร มาแล้ว ซูเยเว่ เป็นเธอเองเหรอที่ซื้อถ่านไปทั้งหมด เธอเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนคุณ
ไม่เกี่ยวกับพวก
เด็กผู้หญิงคนเดียวจะกว้านซื้อถ่านหมดได้ยังไงนางซูเยเว่นางคนเนรคุณรีบเอาถ่านออกมาเดี๋ยวนี้แบมือขอเก่งนี่คิดคำนวณเก่งจังนะ แล้วทำไมไม่ลองคำนวณจิตสำนึกของตัวเองดูว่าราคาเท่าไหร่จิตสำนึกแกยังกล้ามาพูดเรื่องจิตสำนึกกับฉันอีกบ้านซูของเราเลี้ยงแกมา2
บ้างล่ะ เหรอ เหรอ
ปีท่าทีที่แกมีต่อพวกเราสิแกยังกล้าเอาถ่านมาขู่ฉันดูเหมือนว่าพวกเราจะใจดีกับแกเกินทำให้แกกำเริบเสสารขนาดนี้
ดู ถึงไป แกมานี่เลย
คุณจะทำอะไร ทำให้ตระกูลต้องมาอยู่กับไอ้ขอทานเหม็นๆคนนี้ขายขี้หน้าตระกูลซูเราจริงๆดูเหมือนว่าแม่จะลงโทษแกไม่หนักพอ
ซูของเรา
ถ้าแกกลับไปฉันจะให้แม่จัดการแกหนักๆเลยถึงตอนนั้นต่อให้แกคุกเข่าขอโทษพวกเราก็จะไม่ให้อภัยแกซูเยเว่เธอมันสมควรโดนตี ดูเอาเองสิฉันกับตระกูลซูของพวกคุณไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีกแล้ว
หา
ซูเยเว่แกเอาเอกสารปลอมๆแบบนี้มาหลอกฉันเหรอ จะบอกให้นะ ของแบบนี้จะหยิบออกมาเป็นตั้งๆเมื่อไหร่ก็ได้ ซูเยเว่ เสียแรงที่2 ปีมานี้พวกเราดีกับแกขนาดนี้พวกคุณดีกับฉันเหรอ โมโมดูสิว่าพี่ซื้ออะไรมาให้ ว่าเป็นของเล่นที่หนูชอบที่สุดเลย ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่พี่รอง ฮ่าฮ่า พี่ใหญ่เยเว่ไม่มีของขวัญจะไม่โกรธ ใช่ไหมคะเด็กขอข้าวชาวบ้านกินอย่างมันจะทำอะไรได้ ซูเยเว่ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆเป็นเด็กเหมือนกันทำไมแกกับเสี่ยวโม่ถึงต่างกันราวฟ้าเหมือนกันที่ไหนเสี่ยวโม่รู้จักบุญคุณคนแล้วแกล่ะพี่ครับ
อย่างนี้นะดิน
โมโม่ถูกเลี้ยงดูอยู่ข้างกายพวกเรามาตั้งแต่จะเอามาเทียบกับเด็กจรจัดจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแบบนี้ได้ยังไง
เด็ก
ซูเยเว่ถูกตามใจจนเสียคนไปแล้ว2 ปีที่ผ่านมาของตระกูลซูเหมือนเอาไปให้หมากิน เยเว่ยังเป็นเด็ก ไอ้พวกเดรัจฉานเนรคุณนี่วันนี้ฉันจะสั่งสอนพวกแกแทนเยเว่เอง เสี่ยวจิวจิว เสี่ยวจิวจิว เยเว่เธอเป็นอะไรไปเยเว่ พูดไม่กี่คำก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ไม่มีดวงเจ้าหญิงแท้ๆแต่กลับป่วยเป็นโรคเจ้าหญิงแกพูดอีกคำสิฉันจะฉีกปากแกซะไอ้ขอทานเหม็นๆแก คุณหมอเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรมากแค่ขาดสารอาหารโลหิตจางรุนแรงเด็กยังเล็กขนาดนี้ปกติต้องเสริมสารอาหารให้เยอะๆปกครองกันยังไง
และ พวกคุณเป็นผู้ปก
บ้านพวกคุณเลี้ยงเด็กกันแบบนี้ผู้หญิงอายุแค่
เด็กเหรอ
5-6 ขวบเลี้ยงจนขาดสารอาหารโทษที่ดวงมันไม่ดีเองมีของดีๆให้กินทุกวันแต่ไม่มีบุญจะได้กิน คุณแม่เยเว่หิว ให้เยเว่กินหน่อยได้ไหมคะ ซูเยเว่แกทำให้เสี่ยวโม่โกรธยังจะคิดกินข้าวอีกไปให้พ้นเลย
เหรอ
มากินเร็ว อืม อืม ต้องไปลำบากกับไอ้ขอทานเหม็นๆนั่น2 ปีที่ผ่านมาที่บ้านเราใช้เงินไปเท่าไหร่พูดพอหรือยัง
แกนับเป็นไหม
ฉันมาอยู่บ้านซู2 ปี ตีให้เต็มที่ปีละ10,000แล้วกัน ตอนนี้ฉันคืนให้พวกคุณ10 เท่า เงิน200,000นี้ถือว่าให้พวกคุณเสี่ยวจิ๋วจิ๋วเราไปกันเถอะ อา อา พ่อ แม่ ฐานทั้งเมืองเจียงเฉิงถูกนางน้องเลวนั่นซื้อไปหมดแล้ว อะไรนะ ซูเยเว่ให้มันเอาถ่านมาให้ฉัน นางเด็กเปรตนั่นไม่ยอม มันใช้เงิน200,000เพื่อตัดขาดความสัมพันธ์กับพวกเรานางเด็กเปรตนี่
เรา
มันกินของฉันใช้ของฉันยังจะมาต่อต้านฉันอีกใช่ รูดบัตรเอาชุดนี้แหละ ซูเยเว่เธอมาทำอะไรที่นี่ถนนเส้นนี้เป็นของเธอหรือไงทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ซูเยเว่ฉันไม่อยากรู้เลยว่าเธอจะปากดีขนาดนี้ได้ด้วยที่แท้ตอนอยู่บ้านเราก็แกล้งทำสินะเยเว่เธอไม่กลับบ้านเลยมัวแต่มาเที่ยวเล่นกับคนแปลกหน้าทุกวันแบบนี้เหรอเธอช่างไม่รู้จักความจริงๆซูโม่ถ้าเธอยังพูดจาเหลวไหลอีกอย่าหาว่าฉันตีเด็กนะ ซูเยเว่เธอเอาเงินที่ไหนมาซื้อเสื้อผ้า บอกมาใช่เธอขโมยเงินบ้านซูมาเลี้ยงผู้ชายคนนี้หรือเปล่านกกระจอกที่ไหนมาส่งเสียงร้องไปให้พ้น
มา เปล่า
คนอะไรพูดนิดหน่อยก็ไม่ได้ซูเยเว่เธอหนีออกจากบ้านก็เพื่อมาอยู่กับไอ้ขอทานเหม็นๆคนนี้เหรออยู่ห่างขนาดนี้ ยังได้กลิ่นความจนโชยมาเลยแต่ตัวซวยอย่างเธอออกจากบ้านเราไป ก็มีแต่ไอ้คนจนๆแบบนี้แหละที่จะมองเธอเหม็นขนาดนี้ไม่ได้แปรงฟันหรือไง
ปากเธอ
เหม็นแก จัดการมัน โอ๊ยโอ๊ย ซูเยเว่แกจะยืนดูเฉยๆแบบนี้เหรอไม่งั้นล่ะจะให้ฉันทำอะไร ฉันกับพวกคุณเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอ เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันเป็นแม่แกนะนางลูกอกตัญญูแม้แต่แม่ตัวเองก็ไม่นับญาติโหเด็กสมัยนี้ดื้อด้านกันขนาดนี้เลยเหรอใช่แม้แต่แม่ตัวเองก็ไม่นับญาติ ซูเยเว่ถ้าแกยอมรับผิดกับฉันตอนนี้ฉันอาจจะพิจารณาให้อภัยลูกอกตัญญูอย่างแกคุณก็ไม่ใช่แม่หนู
หนูไม่ผิด
เขาต่างหากที่เป็นพ่อฉัน ลืมตาหมาของพวกคุณดูให้ชัดๆเยเว่เป็นลูกที่ฉันรับอุปการะมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หลักฐานครบถ้วนถูกต้องตามกฎหมายที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองผู้หญิงคนนั้นเป็นบ้าสินะ กลางวันแสกๆมาแย่งลูกคนอื่นฉันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทั้งอ้วนท้วนทั้งน่ารักดูแล้วมีบุญวาสนาไม่เหมือนลูกสาวของผู้หญิงคนนั้นดูแล้วเอาแต่ใจคงจะอิจฉาละมั้ง
รัก
ลูกตัวเองไม่น่ารักเท่าเยเว่ แม่มดแกอย่างนางอิจฉาก็สมควรแล้ว นั่นสิ ซูเยเว่นางตัวสวยน่ารังเกียจ ออกจากบ้านเราไปแกคิดว่าจะได้ดีเหรอเมื่อก่อนคงจะลงโทษแกเบาเกินไปถึงทำให้แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้น้องเยเว่ทำไมเธอถึงอกตัญญูต่อคุณแม่แบบนี้คุกเข่าขอโทษคุณแม่สิไม่แน่คุณแม่อาจจะให้อภัยเธอก็ได้
เหรอ รีบล่ะ
เห็นไหม แม้แต่เสี่ยวโม่ที่เป็นลูกเลี้ยงยังเชื่อฟังและรู้ความกว่าฉันว่าแม่ลูกพวกคุณรักกันดี
ฉันแก
พวกคุณสองคนใช้ชีวิตกันให้ดีก็พออย่ามายุ่งที่นี่ซูเยเว่ต่อไปถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่ามาหาพวกเราที่บ้านซูล่ะ พวกเราไปกันเถอะ เหอะ ยอดเยี่ยม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบ้านเราห้ามเอ่ยชื่อซูเยเว่อีก
ไป
แม่นั่งสิ มันถูกรับไปเลี้ยงแล้ว จากนี้ไปบ้านซูเรามีคุณหนูแค่คนเดียวคือโมโมมีพวกเราคอยรักคอยเอ็นดูตลอดมีเงินใช้ไม่หมดส่วนซูเยเว่
ชีวิต
ก็ปล่อยให้มันเป็นขอทานไปตลอดชีวิต ได้เงินมาเท่าไหร่แล้ว 2,000 ล้าน 20,000 ล้าน 20,000 ล้าน 20,000 ล้านเป็นแค่การเริ่มต้นเสี่ยวจิวจิวฉันวางแผนจะจัดการแข่งขันธุรกิจสำหรับเด็ก ฉันจะให้โอกาสเด็กทุกคนได้เริ่มต้นทำธุรกิจ พี่ใหญ่ๆมาช่วยผมฟันราคาหน่อย พี่ใหญ่ช่วยผมฟันราคาหน่อยผมช่วย โอ้ยคนที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นอัจฉริยะจริงๆ ทำไมไม่ใช่คนของบ้านซูเรานะ ลูกๆมาช่วยแม่ฟันราคาหน่อยสิได้ครับ มานี่มหาเศรษฐีลึกลับแห่งเจียงเฉิงประกาศจัดการแข่งขันธุรกิจสำหรับเด็กพระอาทิตย์น้อยทุนสูงสุดถึง50ล้านแข่งขันธุรกิจสำหรับเด็กพระอาทิตย์น้อย50ล้านโอ้ย
จัด สามารถรับเงินลง การ
นี่มันสร้างมาเพื่อเสี่ยวโม่ของเราชัดๆคุณแม่คะพี่ใหญ่พี่รองพี่สามหนูจะไปเข้าร่วมการแข่งขันธุรกิจ ต้องสร้างความประทับใจได้อย่างแน่นอนดี ขอเวลา1 นาทีค่ะ ให้ฉันแนะนำเครื่องลู่ที่ฉันประดิษฐ์ขึ้นมา ชื่อเต็มของมันคือเครื่องว่ายน้ำบนบก แนวคิดการออกแบบของฉันคือการทำให้กีฬาว่ายน้ำ หลุดพ้นจากข้อจำกัดของน้ำโดยสิ้นเชิง เครื่องว่ายน้ำของฉัน จุดขายที่ใหญ่ที่สุดคือสามารถ สลับฉากได้ตามความชอบส่วนตัว ถ้าคุณชอบว่ายในทะเล ก็เติมเกลือหน่อย ถ้าคุณชอบรสชาติอื่น ก็สามารถเติมนมเบียร์หรือน้ำส้มได้ค่ะ เด็กคนนี้มาเล่นตลกเหรอเนี่ยหมดเวลาแล้ว โครงการนี้ฉันเยเว่ลงทุนเองรีบผลิตเลย ของแบบนี้คุณกล้าลงทุนจริงๆเหรอ นี่คืออัจฉริยะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากว่าคุณกับเงินที่คุณหามาได้มีแค้นอะไรกันหรือเปล่า เด็กๆนี่นะเราต้องเคารพความฝันของเด็กๆคุณซูครับผมมีความฝันที่เก็บซ่อนมาหลายปี ยิ่งแปลกยิ่งดีผมมาจากอาลาซาน บ้านเกิดผมแห้งแล้งมานานน้ำแข็งแก้วเดียวราคาตั้ง20หยวน ผมมีความฝันอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นไปขั้วโลกเหนือเลือกภูเขาน้ำแข็งขนาดพอเหมาะ ใต้ภูเขาเจาะรูเป็นแถวๆ ติดใบพัด แล้วติดเครื่องยนต์ดีเซล 20,000 แรงม้าก็จะสามารถขับภูเขาน้ำแข็งไปตามทะเลไซบีเรียผ่านแม่น้ำเยนิเซไปถึงทะเลทรายอาลาซาน แต่ภูเขาน้ำแข็งคงละลายไปครึ่งทางแล้ว
ผมคำนวณแล้ว
ตอนแดดแรงก็ขับเร็วหน่อย การสูญเสียทั้งหมดไม่เกิน 30% ผมต้องการแค่2 ล้านเพื่อซื้อเครื่องยนต์ดีเซล2 ล้าน ไม่ได้นะเยเว่ ฉันลงทุน5 ล้านเพื่อเพิ่มความเร็วให้ภูเขาน้ำแข็งว้าวฉันได้ดิบได้ดีแล้ว แน่นอนยังมีความฝันอีก ง่วงแล้วสงสัยจะเมานม อยากนอนแล้วสินะ
เป็นไปได้ไหม
คุณมาดูแทนฉันหน่อยสิ มาเถอะ คนต่อไป หนูน้อยสิ่งประดิษฐ์ที่หนูถืออยู่คืออะไร หนูเพิ่งประดิษฐ์ของชิ้นใหม่ขึ้นมาค่าไฟฉาย นี่ไม่ใช่ไฟฉายธรรมดานะคะ นี่คือไฟฉายพลังงานแสงอาทิตย์ที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ เมื่อมีแสงมันก็จะสว่าง แล้วตอนที่ไม่มีแสงล่ะ ไม่สว่างแน่นอนค่ะ ว่าตอนไม่มีแสงก็ทำให้มันสว่างได้ ปิดไฟ คุณก็เอาไฟฉายอีกอันมาส่องมันสิคะ มันก็จะสว่างค่ะ คุณว่ายังไงคะ นามสกุลซู ท่าทางยังคล้ายกับเจ้านายมาก เธอคงไม่ใช่คนในครอบครัวของเจ้านายใช่ไหม ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ว่านี่คือไอเดียที่เด็กอายุ7 ขวบคิดขึ้นมา สุดยอดมาก 50 ล้านต้องผลิต 50 ล้านชิ้นให้ได้ 50 ล้านกับธุรกิจแบบนี้ เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่า พวกชาวบ้าน ก็มีสิทธิวิจารณ์ความเห็นของกรรมการด้วยเหรอ เสี่ยวโม่ของเรา ฉลาดมาแต่กำเนิด เงิน 50 ล้านนี้เป็นของเราโดยชอบธรรม แม่รู้แล้วว่าเสี่ยวโม่ของเราต้องได้รางวัลสูงสุดแน่นอน แถมแม่ได้ยินมาว่าคนที่ได้รางวัลยังจะได้พบกับมหาเศรษฐีด้วยนะ ไม่แน่อาจจะได้ขอลายเซ็นหรือถ่ายรูปด้วย จริงเหรอคะหนูได้ยินมาว่ามหาเศรษฐีคนนั้นเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจ หนูอยากเจอเขามานานแล้ว ไม่แน่เขาอาจจะถูกใจหนูก็ได้ ฮ่าฮ่าเสี่ยวโม่ ลูกได้รางวัลที่1 มหาเศรษฐีต้องเรียกพบลูกแน่นอนความประทับใจดีๆต่อหน้าเขานะ
ลูกต้องสร้าง
พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ พวกเรามาเข้าร่วมการแข่งขันนะสิ ซูเยเว่ เสี่ยวโม่ของเรา ได้รางวัลสูงสุด50 ล้านเลยนะ เธอคงไม่ได้เงินสักหยวนเลยสินะ สมองทึบอย่างมัน จะได้อะไรล่ะ โมโม่ของเราทั้งฉลาดทั้งน่ารัก ผู้จัดการคนนั้นชอบมากเลยล่ะ โมโม่ของเราต้องเข้าตามหาเศรษฐีคนนั้นแน่ๆ ส่วนพวกบ้านนอกสองคนอย่างพวกเธอคงไม่มีโอกาสแม้แต่จะถือรองเท้าให้มหาเศรษฐีหรอก งั้นคุณก็คงรีบไปถือรองเท้าให้คนอื่นสินะ ช่างเป็นหมาที่ดีจริงๆ เหอะ พวกไม่เคยเห็นโลกกว้างอย่างพวกแกสองคน หมาของคนรวย ยังมีค่ากว่าขยะอย่างพวกแกสองคนอีก นั่นฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่เคยเป็นหมาซะด้วยสิ ยามยามทำอะไรอยู่ ลูกสาวฉันได้รางวัลที่หนึ่งของการแข่งขันนะ มหาเศรษฐีจะเรียกพบพวกเราแต่คนนี้ มันว่าร้ายลูกสาวฉันไล่มันออกไป ครับครับ ผู้จัดการคุณมาพอดีเลย ไอ้ขอทานเหม็นๆนี่พาขอทานน้อยที่จัดงานแข่งขันด้วยลดระดับการแข่งขันของเราจริงๆ
ถึงที่มา
เรื่องของโมโมไม่ต้องให้คุณลำบากหรอกค่ะเงินเล็กๆน้อยๆนี้ถือเป็นสินน้ำใจ
ค่ะ
ถือว่าเป็นค่าเหล้าให้คุณช่วยบ้านเราหน่อยนะคะ ช่วยพูดดีๆต่อหน้ามหาเศรษฐี มหาเศรษฐีพวกคุณเจอแล้ว เหอะ ประธานซูประธานซู ผู้จัดการ นี่คือผู้จัดงานแข่งขันของเราโง่เง่าเอ๋ย
พวก
ซูเยเว่เป็นผู้จัดงานแข่งขันนี้ งั้นเธอก็คงจะบอกด้วยสิว่าเธอเป็นมหาเศรษฐีของเจียงเฉิง คุณบอกว่าเธอเป็นมหาเศรษฐี งั้นบ้านซูของเราก็เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วล่ะ ซูเยเว่ เธออย่าคิดว่าจ้างนักแสดงมา 2-3 คน เพื่อยกระดับตัวเองแล้วจะทำให้ฉันรับเธอกลับไปนะ จะบอกให้ว่าเป็นไปไม่ได้
นะ
ผู้จัดการล้อเล่นก็ควรมีขอบเขตหน่อย ไม่เชื่อเหรอ ยกเลิกรางวัลของครอบครัวนี้ อย่าให้พวกเขาได้เงินไปสักหยวนครับ ถุยยังจะมหาเศรษฐีเจียงเฉิงอีก ฉันว่าก็แค่เด็กพวกนี้แอบอ้างเป็นมหาเศรษฐีสร้างเรื่องตลกขึ้นมา โมโมเราไปกันเถอะ โอ๊ยเป็นอะไรไปเป็นอะไรไปโมโม โมโมไม่เป็นไรใช่ไหม นางซูเยเว่นี่มันน่ารังเกียจจริงๆ เพื่อจะเล่นงานพวกเราถึงกับคิดแผนนี้ขึ้นมา นี่มันคิดจะเป็นศัตรูกับทั้งครอบครัวเราสินะป่าอกตัญญูเลี้ยงไม่เชื่องนี่ไม่ต้องเอามันกลับมาก็ดีแล้ว
นั่งหมา
จริงสิช่วงนี้เป็นฤดูที่หยกออกเยอะ แล้วก็ ธุรกิจเครื่องประดับของบ้านเราเป็นยังไงบ้างใจได้
พ่อครับวัง
ธุรกิจของบ้านเรากำลังรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆครับ เพียงแต่ตอนนี้ยังขาดของล้ำค่าประจำร้าน งานประมูลหินพนันมารืนนี้ ถ้าเราหาหยกชั้นเลิศมาได้สักชิ้น บ้านเราก็จะรุ่งเรืองแล้วดี งั้นก็เอาเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมดของบ้านเราออกมา มะรืนนี้เรามาเดิมพันอนาคตกัน ข้าจะให้นางเด็กเปรตนั่นได้เห็นว่าถ้าไม่มีตระกูลสู่ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าของพินซีซีที่เขย่าวงการธุรกิจคนที่ไม่โอ้อวดขนาดนี้
จะปิด
ฉันไม่เคยแต่เงิน ฉันไม่สนใจเงิน ครับคุณมาทำไม นี่คืองานประมูลหินพนันประจำปี หวังว่าคุณจะให้เกียรติมาร่วมงาน ไม่ทราบว่าคุณสนใจหรือไม่ ชาติที่แล้วฉันก็อยู่ที่นี่ ที่ประมูลได้หยกวิเศษที่ทำให้ตระกูลซูรุ่งนี้หยกก้อนนั้นฉันจะเอาเอง
ชาติเรือง
ไปสิงานประมูลนี้ฉันไปแน่ วันนี้ฉันต้องหาหินชั้นเลิศให้ได้ มาเป็นของล้ำค่าประจำบ้านเรา ชื่อเสียงของตระกูลซูต้องโด่งดังขึ้นมาให้ได้ พี่ใหญ่เก่งจริงๆ พี่รอง เยเว่มาทำอะไรที่นี่ พาขอทานมาเก็บตก อยากได้เงินจนบ้าไปแล้ว โมโมเราไปกันเถอะ ซูเยเว่ฉันไม่สนว่าเธอเข้ามาได้ยังไง แนะนำว่าก่อนที่คนในงานประมูลจะมา รีบออกไปซะ จะได้ไม่ขายขี้หน้าตระกูลซู คุณเอาบัตรเชิญมาจากไหน?